You must be willing to confess your sins. See, in India we think that the husband is like a Maharaja, he never confesses his sins. We have to confess. เราต้องสารภาพบาปกับลูกของเราด้วยหากเราทำเขาเจ็บปวดเราต้องสารภาพต่อคนใช้ในบ้านเราด้วยเหมือนกันหากเราทำผิดต่อเขาหากเราพูดจาไม่ดีเขา แล้วหากคุณตระหนักได้ว่าไม่ควรด่าเขาแบบนั้นในฐานะที่เป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วหากเขาทำขัวเลอะเทอะแล้วคุณก็ว่าเขาทำไมทำเลอะเทอะอย่างกับหมูทำอย่างนี้เพียงเพราะเขาเป็นคนใช้เหรอแล้วเมื่อคุณออกจากห้องครัวไป พระเจ้าจะพูดกับคุณคุณเป็นคริสเตียนไหมให้เดินกลับไปขอโทษในที่พูดจาแบบนั้นไม่มีทางฉันจะไปขอโทษคนช้ฉันได้ยังไงพระเจ้าบอกคุณได้เลยว่าพระเจ้าจะรักทิ้งคุณข้าพเจ้าตัดสินใจในช่วงข้าพเจ้ามาเป็นเวลาหลายปีแล้วว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะขอโทษใครก็ตามแม้กพเจ้าคิดว่ามันจะไม่ถูกก็ตามแต่เขาพูดว่าอาจารย์แท็กอาจารย์ทำให้ผมเจ็บจากสิ่งที่อาจารย์เขียนข้าพเจ้าขอจะบอกเขาว่าผมขอโทษยกโทษผมด้วยพระเจ้าประทานพระคุณให้กับคนที่ใจทอม และข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้ชีวิตข้าพเจ้าว่าพระองค์มีพระคุณอย่างมากมายต่อข้าพเจ้าพระองค์ทรงประทานพระคุณกับข้าพเจ้าที่จะควบคุมปากข้าพเจ้าไม่เกิดความโกรธพระเจ้าทรงประทานพระคุณกับข้าพเจ้าในการควบคุมการมองที่จะรักษาให้บริสุทธิ์ พระองค์ประทานพระคุณให้ข้าพเจ้ารักษาใจให้บริสุทธิ์พระองค์ประทานพระคุณกับข้าพเจ้าที่จะไม่วิ่งตามเงินข้าพเจ้าได้ตัดสินใจแล้วจึงสารภาพบอกตอบพระเจ้าเดี๋ยวนั้นเลยและหากข้าพเจ้าเพราะว่าเริ่มมีใจรักเงินแม้แต่เพียงเล็กน้อย ซึ่งสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ตามก็เหมือนบางครั้งเราไม่รู้ว่าทำไมมือเราเลอะเหมือนไปสัมผัสอะไรที่สกปรกล้วมือของเราก็เลอะเธอไปด้วย ซึ่งสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้เหมือเราเอามือไปวางตรงนี้มันเปื้อนมือเราก็เปื้อนไปด้วยการรักเงินก็เป็นแบบนั้น มันก็ไปสัมผัสบางอย่างโอ้ยตยแล้วเราเริ่มรักเงินแล้วเหรอแล้วคุณจะทำยังไงคุณก็จะเริ่มรือเ๋ยวนั้นเลยเข้าหาพระเจ้าบอกว่าพ่อเจ้าข้าบงเริ่มรักเงินแล้วยกโทษให้ข้าพงด้วยทุกอย่างที่มันเล็กน้อยบางครั้งคุณได้ยินสิ่งดีของบางคนมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับบางคน แล้วคุณก็พบว่าคุณมีความอิจฉาเล็กๆในใจของคุณเพียงเพราะได้ยินว่าคนอื่นได้ดีให้หาพระเจ้าบอกว่าพวกเจ้าข้ายกโทษด้วยเขาคงควรดีใจกับลูกของคนอื่นทำไมจะต้องรู้สึกไมีดีด้วย ทำไมุณต้องรู้สึกไม่ดีด้วยที่ลูกคนอื่นได้รับให้เรียนหมอแต่ลูกของคุณไม่ได้โอเคลูกคุณไม่ได้แต่ลูกคนนั้นก็ได้ไอ้สันเซินพระเจ้าว่าน่นเป็นลูกของเพื่อนคุณทำไมเราจะต้องรู้สึกไม่ดี เมื่อคุณมีความรู้สึกอิจฉาเข้าหาพระเจ้าคุณไม่ว่าควรพูดว่ายังไงพระองค์เจ้าข้าข้าพง์เป็นคนชั่วเหมือนที่อาจารย์เปโลพูดในโรมบทที่เจ็ดว่าข้าพง์เป็นคนชั่วข้าพงษ์คนัลคนนั้นนี่เป็นพี่น้องในพระคัม์เหมือนกัน แทนที่จะแบ่งฉาเขาโอ้าทำไมข้าบงคนชั่วแบบนี้ยกโทษนะ้ข้าบงด้วยชำระข้าบงด้วยหากคุณพูดแบบนี้คุณก็จะหลุดจากความฉาได้แต่หากคุณเก็บมันไว้เก็บมันไว้แล้วคุณก็เที่ยวไปเล่าอยเขาได้เงินไปทำพันธกิจทำไมจะต้องไปเล่าอะไรแบบ ทำไมไม่พูดว่าพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์มีความบิดชาืนในใจรู้ไหมว่าเราม่มีนิสัยชอบตำหนิคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่รู้ความจริงเลยเราต้องกลับใจใหม่เราต้องรู้ความบาปในตวงเราเองและเราจะต้องตัดสินใจ ว่าเราต้องไม่ไปตัดสินคนอื่นให้ดูใน1นึ่งโคลินบทที่สี่ในหนึ่งโคลินบทที่สี่เป็นคำสั่ง1โคลินบทที่สีข้อห้า don't go on passing judgment อย่าตัดสินคนอื่นสิ่งใดก่อนถึงเวลาอย่าตัดสินคนอื่นพระเจ้าบอกว่ามีเวลาที่พระองค์จะอนุญาตให้เราตัดสินคนอื่นนั่นคือเวลาที่พระองค์เสด็จมาเมื่อพระองค์เสด็จมาคุณก็ตัดสินคนอื่นได้ไหวเพราะอะไร เพราะเมื่อพรองค์เสด็จมาพระองค์จะสั่แสดงในสิ่งที่เกี่ยวคนนั้นที่เราไม่รู้พระองค์จะสั่แสดงให้เราเห็นแรงจูงใจข้างในเขาและพระองค์จะสั่แสดงในสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาที่ก่อซ่อนไว้แต่นั้นคุณก็ตัดสินเขาได้เลยแต่ตอนนี้คุณตัดสินเขาไม่ได้เพราะคุณไม่รู้อะไรใน บางทีเขาอาจจะทำสิ่งดีที่คุณไม่รู้ก็ได้คริสเตียนจำนวนมากไม่เชื่อฟังคำสั่งตรงนี้ที่ว่าอย่าตัดสินคนอื่นดังนั้นการกลับใจหมายคือคือตัดสินตัวเอง และไม่ไปตัดสินใครเลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจำไม่ได้คือตัดสินตัวเองและไม่ไปตัดสินคนอื่นแต่ลูกๆของอาดามไม่เป็นแบบนั้นเขาตัดสินคนอื่นแล้วก็ไม่ไปตัดสินตัวเองความหมายของการบังกรใหม่คืออะไรคือการกลับกลับใจใหม่ คนที่เหมือนอาดัลม่าจะเดินไปในทางเดียวคือเขาไม่เคยตัดสินตัวเองเลยแต่ตัดสินคนอื่นการทันกลับหมายถึงคือฉันตัดสินตัวฉันเองฉันไม่ไปตัดสินคนอื่น ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเทศนาเรื่องนี้มาประมาณ30ปีแล้วทุกที่ที่ข้าพเจ้าเทศและข้าพเจ้าก็พยายามทําด้วยบางครั้งข้าพเจ้าตัดสินคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ข้าพเจ้าก็บอกว่าพระงเจ้าข็ายกทโทษด้วยข้าพเจ้าได้เลื่อนหกล้มตรงนั้นข้าพเจ้าไม่ควรทำแบบนั้น บางครั้งในขณะที่เราโตขึ้นก็มีบางครั้งที่เราลื่นหกล้มแต่เรารู้ขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นเราต้องระวังสมมติว่าคุณตัดสินคนอื่นโดยไม่ตั้งใจได่บอกกระเจ้าเลยว่าพระอยคายกโทษให้ด้วย เราไม่รู้เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวเขาดีพอแล้วเราไปตัดสินเขาได้ยังไงนนั่นพระเจ้าก็บอกให้รอรจนกว่าพระองค์จะมาและจะสำแดงให้เห็นเกี่ยวคนนั้นแล้วคุณจะประหลาดใจคุณได้ตัดสินคนนั้นที่เป็นคนดี คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ดีแต่เขาดีดังนั้นข้าพเจ้าไม่อยากจะลาอายเมื่อคงเสด็จมาพี่น้องที่รักทั้งหลายให้คุณเอาข้อความหนึ่งกลับไปด้วยหลังจากออกจากที่นี่แล้วพระเจ้าทรงเรียกทุกคนในคริสตจักรให้กลับใจใหม่เราควรจะมีชีวิตในเรื่องการกลับใจใหม่อยู่ตลอดเวลา Because God will show us more and more things in our life. That <laughs> we <have to> <laughs> <laughs> How shall we describe that How shall we describe There are many ways in which people will describe There are many ways will There are many ways in which people will describe นั่นไม่ใช่ลักษณะของคิดจักที่ดีมาดูว่าพี่เยซูให้คำนิยามเกี่ยวกับคิดจักที่ดีว่ายังไงลูกาบทที่สิบห้าลูกาบทที่สิบห้าเป็นเรื่องราวของคนที่มีแก่อยู่ร้อยตัวข้อที่สี่เมื่อมีแกะตัวหนึ่งหลงหายไปก็ทำยังไง เขาทิ้งแกะ99ตัวแล้วไปตามหายแก่ที่หายไป99ตัวนั้นเป็นภาพของคริสจักรแล้วคนนั้นก็หลงหายไปก็นำเขากลับมาแล้วบอกให้เขากลับใจใหม่แล้วมาดูว่าพระเยซูอธิบายถึงแกะ99ตัวว่ายังไงคุณได้อ่านบ้างไหม บางทีอาจจะไม่รู้ก็ได้พวกอธิบายว่ายังไงข้อที่เจ็ด99คนชอบทำ99คน 9 9คนที่เป็นคนชอบทำที่รู้จักการกลับใจใหม่นั่นคือคำนิยามที่ปีเยซูบอกถึงทีวิจักที่ดีอาจจะมีแค่สิบคนร้อยคนหรือสองร้อยคนแต่คุณชิดจักที่ดีคือคือทุกคนที่อยู่ที่นั่นไม่จำเป็นต้องกลับใจใหม่ ทำไมเขาไม่ต้องกับใจใหม่ล่ะเพราะว่าเขากับใจใหม่ทุกทุกวัน If taking it you every day, you you're every day. You somebody y person who don't to don't to because are a takes a bath take a bath need need tell เหมือนกับคนที่อาบน้ำทุกวันคุณไม่จำเป็นต้องอาบน้ำหรือให้ใครมาบอกว่าคุณต้องอาบน้ำนะเพราะคุณอาบน้ำทุกวันอยู่แล้วคุณทำอยู่แล้วคุณกลับใจใหม่ทุกวันอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องกลับใจใหม่เพราะคุณชำระตัวเองทุกวันอยู่แล้วอาจจะมีชำระตัวหลายครั้งต่อวันก็ได้ นั่นคือลักษณะวิจัดที่ดีคือทุกคนที่อยู่ในวิจัดนั้นกลับใจใหม่ทุกวันเมื่อเขาพบว่ามีบางอย่างในระหว่างวันชีวิตของเขานั้นไม่เหมือนพระคริสต์เขาสารภาพเขาไม่ได้สารภาพหรือไปกาวโทษสามีหรือภรรยาบอกว่าพระองค์เองยกโทษด้วย นั่นคือคำนิยามที่เยซูได้ให้ไว้เกียับคนชอบทมพระเยซูให้คำนิยามคนชอบรรไว้ยังไงคือคนที่ไม่จำเป็นต้องกลับใจใหม่เพราะเขาไม่มีบาปเหรอไม่ใช่แต่เป็นพาะเขากลับใจใหม่เขาเพิ่งกลับใจใหม่ไม่สิบนาทีนี้เองเขาอาจจะกลับใจใหม่ตอนเย็นอีกก็ได้ ข้าพเจ้าพบตัวเองว่าบางครั้งข้าพเจ้าต้องกลับใจใหม่หลายครั้งในวันหนึ่งข้าพเจ้าไม่ได้กลับใจใหม่ในเรื่องฆ่าคนหรือล่วงปบะเวณีบางครั้งข้าพเจ้ารู้สึกเห็นตัวเห็นแก่ตัวตัวเองนิดหน่อยหรือไม่ก็เริ่มรักเงินนิดหน่อยหรือยิงนิดหน่อยข้าพเจ้าก็ตื่นตัว You know that even uh, you know how we put these mosquito nets so that even one mosquito does not come inside. <inaudible> the we <predator. inaudible> Would you like to have one mosquito? You <inaudible> in not It's difficult to sleep. even mosquito there's one mosquito. <inaudible> ก็เปเจ้าชอบนอนในห้องที่ไม่มียุงเลยดังนั้นเราจึงมีเครื่องดักยุงเสียบปลั๊กเพื่อไล่ให้มันไปคือไล่มันไปหมดแล้วก็ปิดประตูนั่นคือสิ่งที่เราควรทำกับบาปแล้วพรุ่งนี้ล่ะคุณก็ใช้เครื่องไลยุงอีกแล้วไล่มันไปที่หน้าล่ะ เ a ราะว่าถือว่รเอันก็เลยยุ่ละลไปอีกดมลเียรพลเลนูน่ะดมลนี่บลเลนเพราะว่าถ้าเราเปิดหน้าต่างนิดหน่อยมันก็มาได้แ้นคุณเปิดหน้าต่างแ้มนิดหน่อยก็ซ่อนมาได้ก็เป็นแบบนั้นเราต้องกลับใจใหม่ทุกวันข้าพเจ้าไม่อยากให้มียุงแม้แต่ตัวเดียวในห้องข้าพเจ้าก็ไม่อยากให้มีบาปแม้แต่อย่างเดียวในใจของข้าพเจ้าเหมือนกันระบาปาั้น หาคุณไม่ระวังเรื่องบาปแล้วก็เหมือนไม่ระวังเรื่องยุงในห้องนอนนั้นคุณก็เป็นคนบริสุทธิ์มานานมาแล้วแต่คุณระวังเรื่องยุงแต่ไม่ระวังเรื่องความเหอนจฉาตัวเล็กๆน้อยๆความอิจฉาเล็กๆหรือความสมขืนนิดหน่อย พี่น้องที่รักจงฟังถ้อยคำของพระเจ้าจงฟังสิ่งที่พะเยาพูดกับคิดจักกับใจใหม่กับใจใหม่หันกลับตัดสินตัวเองเลิกตัดสินคนอื่นอยากให้จดจำไว้เมื่อออกไปให้เราทีฐานด้วยกัน ให้เราก้มสื่สาแล้วก็อธิษฐานพระเจ้าอยากให้คุณได้คิดถึงสิ่งที่คุณได้ยินไม่สำคัญว่าคุณจำได้หมดไหมแต่เมื่อคุณอธิษฐานครั้งหนึ่ง คือว่าข้าพง์เจ้าข่ะขอทรงช่วยชีวิตข้าพงในแต่ละวันให้เป็นชีวิตแหการกลับใจใหม่และขอช่วยข้าพงศ์หยุดที่จะตัดสินคนอื่นอย่างเด็ดขาดและช่วยข้าพงศ์เริ่มเข้าสู่เส้นทางการตัดสินตัวเองเท่านั้นเติมข้าพงให้เต็มด้วยพระเมตยาสุดของพระองค์ช่วยข้าพงศ์เป็นสาวกของพระเยซูเอเมน มีหลายคนต้องการให้ข้าพเจ้าอธิฐานเผื่อเรื่องความเจ็บป่วยหรือปัญหาต่างๆในชีวิตข้าพเจ้าไม่มีเวลาที่จะอธิฐานให้แต่ละคนได้แต่หากคุณมีความต้องการในชีวิตของคุณอาจจะเรื่องการรักษา คุณอาจเป็นคู่แต่งงานใหม่แล้วต้องการให้อธิษฐานอวยพรมบ้านคุณหรือคุณกำลังหางานหรือมีปัญหาข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อคุณให้คุณยังหลับตาอยู่หากคุณมีความต้องการให้คุณยกมือขึ้นข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อคุณ ขณะที่คุณยกมืออยู่นั้นที่คุณบอกพระเจ้าถึงความต้องการของคุณบอกว่าพระองค์เจ <mind> ้าค่ะขระองยกมือขึ้นและนี่นคือความต้องการคระองแล้วก็บอกพระเจ้าถึงความต้องการนั้นตอนนี้เลย เราบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพงเชื่อว่าคำอธิษฐานของข้าพงจะได้พบกับพระองค์ เพราะคำอธิฐานที่แสดงออกถึงความรู้สึกของพระเจ้านั้นและการดิฐานในน้ำที่เยซูจะเกิดประสิทธิผลพระบิดาในสวรรค์รวมๆเห็นคนที่ยกมือขึ้นแล้วในตอนนี้ คงทรงรู้ถึงหัวใจทุกคนคงรู้ถึงความต้องการเขาอาจจะเป็นความเจ็บป่วยแล้วต้องการการรักษาอาจจะเป็นปัญหาในชีวิตเขาวันนี้ัวขอองค์านให้องค์ทำงานอัศจรรย์ในเขาในนามพระเยซูพระเยซูเจ้าข้าะ พระองค์งมาด้วยพระมียาเปนสุดของโรคชำรารุดจันทรให้เขาพองทรงประทานความมั่นใจว่าเขาพงได้ยินคำอธิษฐานเขาแล้วขอบคุณที่พระองค์ทรงกระทำในนามพระเยซูคริตเอเมนอามืองลงได้ขอบคุณครับ